สวัสดีครับนะครับ วันนี้ก็มาที่จังหวัดเลยนะครับอำเภอท่าลี่นะครับ วันนี้ขออนุญาตนะครับ ผมนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ตอนนี้กำลังจะส่งมอบเจ้าคันนี้เลยนิสสันนาวาร่านะครับ ลูกค้าติดเครดิตติดบูโรนะครับ ออกได้จริงไหมออกได้จริงแท้แน่นอน เดี๋ยววันนี้มาสัมภาษณ์ลูกค้ากัน แต่อันดับแรกขอให้ลูกค้ารับรถเข้าบ้านก่อนนะครับสวัสดีนะครับคุณพี่นะครับนะ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
รับรถเข้าบ้านกันก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับเป็นตามหลักธรรมเนียมนะครับ ให้ลูกค้านะครับวันนี้นะครับ
โนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณัตถายะ ติสรเนนะสหะ ปัญจศีลานิยจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณัตถายะ ติสรเนนะสหะ ปัญจศีลานิยจามะ ตาติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณัตถายะ ติสรเนนะสหะ ปัญจศีลานิยจามะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ
นี่นะครับก็
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
คุณ ตายายนะครับทำพิธีรับรถกันก่อนเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมมาสัมภาษณ์ลูกค้ากันนะครับ กับพี่ชายนะครับ ที่ติดเครดิตติดบูโรไปที่ไหนก็ไม่รับนะครับ ที่นี่นะครับนิพนธ์ออโต้คาร์รับนะครับ แล้วก็เอกสารต้องตามเงื่อนไขไฟแนนซ์นะครับ ถ้าจัดหาได้ คุณได้รถแน่นอนนะครับ พร้อมกับเงินดาวน์นะครับ วันนี้มาสัมภาษณ์กันแบบตรงๆกันเลยนะครับ
บิดามารดา
ของแกฮะเนี้ย ของแก
ก็จะเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวทำพิธีนะครับ ตามประเพณีนะครับ รับรถเข้าบ้านนะครับคันนี้นิสสันนาวาร่า นะครับ อยู่ที่จังหวัดเลยอำเภอท่าลี่นะครับ วันนี้
จ้าเอ้ยน้ำมาให้แม่ญาติเด้อจ้าเอ้ยจักอันนั้นเด้
นะครับ
จักแก้วเด้ เอาน้ำมาแม่ญาติแก้วจ้าน้ำมาแก้วนึง
บอกเจ้าที่เจ้าฐานนะครับ ตามประเพณีเรานะครับ รับรถเข้าบ้านนะครับ ดูนะก็สวัสดีครับพี่นะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อากาศร้อนๆนะครับ วันนี้ก็เข้ามาถึงบ้านที่พี่อยู่ที่จังหวัดเลยนะครับ ก็
นี่เลย
เอ่อสิบโมงครึ่งพอดีนะครับ วันนี้ก็มาส่งมอบเจ้านิสสันนาวาร่านะครับ ก็ตอนที่แรกก็ถ่ายคลิปทำต้นพิธีต้อนรับให้เรียบร้อยนะครับพี่
ครับ
อันนี้คือที่สำคัญคือลูกค้าติดเครดิตนะครับ ติดบูโรด้วย อันนี้ไปออกที่ไหนก็ไม่ได้ อันนี้เป็นเรื่องจริงเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์พี่กันว่าเป็นยังไงบ้างพี่ ที่อื่นเขาเป็นไงทำไมไม่รับ
เขาไม่รับครับถ้าติด หนี้บูโรเนี่ยเขาไม่รับเลยครับ
ผมไม่รับ
ครับ
โทรไปหาปฏิเสธ
ปฏิเสธเลยครับ
นี่นะครับ คือว่าลูกค้าติดกับเราของเราติดเครดิต แต่ถ้าไม่ได้ติดคืนรถนะครับ ยกเว้นนะครับ ถ้าติดคืนรถยนต์ไม่ได้นะครับ แต่ถ้าติดคือบัตรอีออน หรือว่าติดล่าช้า ติดบางทีบางคนเนี่ยลืมนะครับ ออมสินเนี่ยเขาให้หักชำระบางทีเขาไม่ชำระแต่เราลืมอย่างเงี้ย แค่เดือนเดียวก็ล่าช้าติดแท็กซิ่งแล้วเขาเรียกนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะทำสินเชื่อรถยนต์ได้ หรือว่ากู้อะไรได้ แต่วันนี้ ทางบริษัทไมด้าลิสซิ่งนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ทางด้านบริษัทไมด้าลิสซิ่งนะครับ
ขอบคุณครับ
บริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่เลยนะครับ จังหวัดเลยอำเภอท่าลี่ เป็นไงบ้างวันนี้ได้ดูรถแล้วถูกใจไหมพี่
ถูกใจครับ
อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตจับกล้องเดี๋ยวสัมภาษณ์เองเลยนะครับเดี๋ยวพาดูด้วยนะครับ
ครับ
สำหรับคันนี้เป็นยังไงบ้างพี่ถูกใจไหมรถเรา
ถูกใจครับคันนี้ตั้งแต่ดู <coughs> วิดีโอมาแล้วครับ
ใจไหม
ถูกใจครับ
ตั้งแต่นิพนธ์ออโต้คาร์ลงมาให้ดู
ครับผม
นะครับวันนี้ก็เป็นเจ้านิสสันนาวาร่านะครับพี่เดี๋ยวผมพาดูนะครับดูนอกรถถามว่ารถเคยทำสีมาไหมเคยทำสีมาบ้างนะครับแต่ไม่มีการพลิกคว่ำแน่นอนนะครับ
ครับ ครับ
ไม่มีการพลิกคว่ำไม่จมน้ำนะครับ แล้วก็ที่สำคัญไม่มี อ่า ชนหนักแน่นอนตัวนี้นะครับ
ครับ
คือกุญแจก็มีหนึ่งลูกนะครับพี่ที่ทำให้มานะครับล้อแม็กยางอะไรมีให้พร้อมทุกอย่างนะครับคันนี้
ครับมีหนึ่งลูก
ตัวนี้จะมีกล้องถอยพร้อมนะครับ เป็นตัว E นะครับนิสสันนาวาร่าตัว E ตัวนี้มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ กล้องถอย มันจะอยู่ด้านท้ายนะครับ
อ๋ออยู่อยู่
แต่เวลาใส่เกียร์ปุ๊บเรากดหัวลงตรงฝั่งนี้มานะครับ
ล่าง
ด้านท้ายมันก็จะลงนะครับ พี่ วันนี้วันนี้บ้านอะไรนะครับหมู่บ้านนี่เราหมู่บ้านอ่า
หมู่บ้านห้วยทรายครับหมู่เก้าครับหมู่เก้าตำบลนาแขมอำเภอเมืองจังหวัดเลยครับ
บ้านห้วยทราย หมู่เก้า จังหวัดเลย
ครับ
พี่ผู้หญิงไปไหนแล้วไม่รู้เนาะไม่เห็นเลย ทำกับข้าวอยู่นะ
อ่าทำกับข้าวอยู่ครับทำกับข้าว
เดี๋ยวอีกสักหน่อยนะครับ เราก็จะพาไปกินข้าวกันนะครับ วันนี้ผมขออนุญาตรีวิวให้ลูกค้าได้ดูครับว่า
ครับ ครับ
เรามาส่งมอบจริงถึงหน้าบ้านเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ตัวนี้หน้าเดิมท้ายเดิมแท้แน่นอนนะครับผมกระบะท้ายนะครับ ไม่มีผุแน่นอนนะครับ อย่างนี้เลยนี่ทำให้เห็นนะครับ แล้วก็ สำหรับลูกค้านะครับ ที่ติดเครดิตติดบูโร อยากจะมีรถนะครับ ก็ต้องตามเอกสารตามเงื่อนไขไฟแนนซ์เลยนะครับ
ครับ
ถ้าเรามีมันก็ได้ แต่ถ้าเราไม่มีก็ไม่ได้ บางคนก็คอมเมนต์บอกว่าออกออกไม่ได้จริงหรอกติดเครดิต ถ้าแบบที่ว่าเนาะพี่ถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่มีเอกสาร
ครับ
ผมบอกได้เลยว่าไปไปต่อไม่ได้ติดเครดิต
ครับ
นะครับ ถ้าเราต้องมีเอกสารหรือว่าเราไปอะไรต่างๆมีเนี่ยออกได้แน่นอนนะครับ
ครับ
อันนี้แล้วก็พร้อมเงินดาวน์นะครับ อันนี้ที่แรกว่าจะเอารถอะไรนะ
จะเอา <coughs> อ่า
คันตัวนั้น
ครับโฟวิน
โฟวิน
ครับ
แต่ไม่ไม่ทันเขาไม่ได้
ไม่ทันเขาครับ
นะครับโฟวินเขาจบเงินสดไปก่อนก็เลยเอาคันนี้นะครับนิสสันนาวาร่า
ครับ อ๋อนิสสันนี่ครับ
อ่าก็ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณด้วยนะครับเอาฝากหน่อยฝากหน่อยฝากช่องหน่อยฝากช่องที่พลออโต้คาร์หน่อยว่าไง
ครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับที่ ออกคันนี้ได้ครับถูกใจครับ <laughs> ถูกใจมากๆครับ
ใครที่ยังไม่ได้รถ
ที่คนทางไหนถ้าคิดอยากจะได้รถหรือว่าติดเครดิตกัน ก็โทรมาสอบถามกันได้ครับ ทาง <coughs> อะไรไม่
นิพนธ์ออโต้คาร์
เออนิพนธ์ออโต้คาร์ยังช่วยเราได้ครับ
ครับโอเคนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณลูกค้านะครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
อีกหนึ่งเสียงนะครับ ที่ลูกค้าอยู่ที่จังหวัดเลยเรานะครับ ผมมาส่งแล้วอยู่หน้าค่ายสีสองลักคันหนึ่งเงินสดนายทหารนะครับ ไม่ได้ไปดูรถเหมือนกัน ก็ท่าลี่เนี่ย คันที่ห้าแล้วนะครับอำเภอท่าลี่นี่แต่ว่าอยู่อยู่ส่วนไหนของตำบลไหนบ้างจำไม่ได้
ครับไม่ได้ไม่ได้ไปดูถึงที่อะไรดูทางวิดีโอครับ
แต่ที่นี่ YouTube อย่างเดียว
<laughs> ดูรูปอย่างเดียวครับ
โอเคครับขอบ
ถูกใจสั่งเลยครับ <laughs> ครัับผมครับ
ครับขอบคุณนะคร บ อากาศร้อนด้วยวันนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับ
ครับ
คลิปหน้านะครับ วันนี้ขอส่งมอบ แล้วก็อ๋อลืมลืมนะครับ ลืมนะครับโอ้วันนี้ลืมหน่อย
มี
นี่นะครับ
ฝากด้วยค่ะ
มีของฝากให้นะครับ ไม่มีวันนี้ก็เป็นปลาร้าแม่ธิดานะครับ ที่มอบให้ลูกค้านะครับ วันนี้ก็ขอบคุณนะ อันนี้คือ อ่าแซบบ่แซบกะจึงค่อยตีชมกันนะครับ อันนี้คือส่งมอบให้แต่ว่าเสื้อหมดนะครับ พี่เดี๋ยวยังไงส่งมาที่หลังก็ได้เนาะ
ครับครับ
นะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ครับ ขอบคุณครับ